ในเครื่องแบบของเราอีกท่านหนึ่งต่อสู้กับพวกเรามาอย่างยาวนานเครื่องแบบที่สะดุดตานะครับนายตำรวจ ชุดแดง จ่าตำรวจ ประสิทธิ์ชัยศรีสะขอเชิญครับ
โอ้ขออภัยนะครับ <laughs> ออกมาดึกนิดหนึ่ง ตบมือดังๆให้กับพี่น้องเราที่อยู่เป็นกำลังใจกันครับ นี่น่าชื่นชมและให้กำลังใจมากนะครับ พี่น้องเรานี่เห็นหน้ากันก็จำได้ นะครับหลายๆท่านก็ร้องไห้อยู่หน้าเวทีราชประสงค์มาแล้วนี่ที่หน้าข้างหน้านี่ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่สู้เที่ยวนี้ไม่เหมือนเที่ยวเก่า เราจะไม่เห็นภาพแบบนั้นอีกแล้วครับ เราจะไม่ยอมให้คนรักประชาธิปไตยต้องไปตายอีกแล้วครับ นะครับ ไปเที่ยวนี้นี่ เราคาดหวังว่าเราต้องชนะแบบนักประชาธิปไตยตัวจริงครับพี่น้องครับ เรลลี่พรุ่งนี้ ออกจากอุดรธานีก็ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ่านไปที่มหาสารคามและค่อยแวะไปรวมกันที่ขอนแก่น นะครับเสร็จจากนั้นก็ตั้งเวทีปราศัยใหญ่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น นะครับพูดประเด็นต่างๆให้เข้าใจกันหมดก็กลับบ้าน นะครับหลังจากนั้นถ้ายังมีเวลาพอเราก็จะเดินสายทางภาคเหนือ อีกสักสองสามจังหวัด นะครับแต่ถ้าทันแต่ถ้ามันไม่ทันเหตุการณ์ นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็ออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องหลายคน ตกใจกลัวว่า ไปแล้วจะไปเจอมือปืนป๊อปคอร์น พี่น้องไม่ต้องกลัวครับ เพราะตอนนี้นี่คนเสื้อแดงเนี่ยเราก็มือมีเปล่าป๊อปอายเหมือนกันพี่น้องครับ นะครับดังนั้นฝากเป็นกำลังใจกัน ขอบคุณพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่ขาดไม่ได้ ตบมือดังๆให้กับตำรวจไทยผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎกติกา ขอบคุณท่านผู้การ จังหวัดอุดรธานีท่านผู้กำกับและตำรวจจังหวัดอุดรธานีทุกท่าน ขอบคุณเจ้าหน้าที่อพปร เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่าน ที่ขาดไม่ได้ ขอบคุณนายกอบจอุดรธานีและสสจังหวัดอุดรธานี ที่นั่งอยู่ตรงนี้มาจากต่างจังหวัดหรืออุดรเนี่ย โอ้ทั่วไปอุดรก็มีขอนแก่นก็มีสกลนครก็มี นะครับมาหลายๆที่ ก็ขอบคุณด้วยนะครับแดงหนองคายก็มานะครับ เออหัวหัวกลับหัวกลับครับเออปราจีนบุรีก็มาตบมือดังๆหน่อยครับ ตกลงจะไม่นอนกันเลยใช่ไหมนี่ และพรุ่งนี้จะมีแรงสู้ไหมนี่ ไอ้ยะ ฮะ อยากให้ผมร้องเพลง โอ้ยเขาลั่นกรองลบแล้วจะมาร้องเพลงยังไงล่ะแม่ ร้องไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นบันเทิง เพราะว่าสมัครสสแล้ว เขาเลือกไปแล้วและชนะได้ที่หนึ่งแล้ว ปะโทไอ้สุเทพ นี่เขาเรียกว่าระบบเผด็จการในพวกนั้นนะครับ เวลามันอยากเป็นใหญ่มันก็หลอกชาวบ้านหลอกประชาชนให้ไปเลือกตั้ง พอรู้ว่ามันสู้ไม่ได้มันก็ไปลงเลือกตั้งไอ้เหี้ย ชัด ด่าแม่งไปเลย ไม่ต้องไปคิดดีกับมันอ่ะด่านายกยิ่งลักษณ์ทุกวันไอ้เหี้ยคนนี้ ไอ้หมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ พูดคำแลบดินแพลบคำหนึ่ง ตัวก็ดำหัวก็ล้านเนี่ยนะฮะผมก็งอก นี่เส้นเลือดขึ้นเป็นพองเชียวผมนึกอยู่ในใจเมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะไอ้เหี้ยนี่นะ ลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดสุรินทร์ อย่าว่าแต่จังหวัดอื่นเลยสุรินทร์เหมือนกันโทรทัศน์นี่พังไปหลายเครื่องแล้วพี่น้อง มีลุงอยู่คนหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นี่อำเภอศรีขอรภูมิ แกโกรธสุเทพมากแกไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ต้อนควายเข้าคอกแต่วันเลยนะฮะตั้งแต่สี่โมงเย็นเลย พอมาถึงบ้านก็ไม่กินข้าวไม่อาบน้ำ แกถือขอนรออยู่หน้าเวทีหน้าหน้าจอโทรทัศน์ เมียแกก็ถามว่าตาจะทำอะไรนั่นน่ะจะซ่อมบ้านหรือยังไงเปล่าจะซ่อมทีวีเหรอเปล่าทำไมกูจะรอไอ้เหี้ยสุเทพแกว่างี้ รอตั้งแต่สี่โมงเย็นน้ำไม่อาบข้าวไม่กินครับ แกอึดอัดมานานแล้ว รอสุเทพจนสุเทพออกทีวีตอนสองทุ่ม แค่สุเทพแค่อ้าปากสวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนพัวที่หัวสุเทพครับพี่น้องครับ ตบมือดังๆให้กับคุณลุงคนนั้นหน่อย โทรทัศน์และกระจายหงายท้องครับ เมียลูกหลานนั่งดูอยู่นึกว่าจะโกรธตาที่ไหนได้ตบมือเชียร์ใหญ่เลยเอามาเลยเอามาเลย ลองไม่เป็นเรื่องสุเทพดิครับ ลองไม่เป็นเรื่องการเมืองดิครับตากระยายนี่เลิกกันแน่ครับพี่น้องครับ แต่นี่ไม่สนใจเลย หลายคนหลายท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เดี๋ยวนี้ทันสมัยทันการเมือง หลอกไม่ได้แล้วคนแก่คนบ้านนอกนี่ ยังโง่ๆก็เฉพาะกรุงเทพบางคนเท่านั้นแหละโดยเฉพาะไอ้พวกตุ๊ดทั้งหลายเนี่ยฮะ คนแก่คนบ้านนอกนี่ฉลาด บางทีนี่ผมมัวแต่หาเสียงลืมดูโทรทัศน์ลืมฟังข่าวแกนี่พูดนำหน้าการเมืองไปแล้วครับ ว่าสุเทพมันคิดยังไงมันจะทำยังไงมันจะไปยังไงคนบ้านนอกคนอีสานเขารู้แล้ว ยิ่งชาวนาด้วยนี่เขารู้แล้วตบมือดังๆให้กับชาวนาอีสานหน่อย เขาเดือดร้อนยิ่งกว่าพวกนั้นที่มานั่งเฝ้าเอาตังค์ คนอีสานไหนจะค่าลูกค่าเรียนค่าโน่นค่านี่สารพัดหนี้ธกสเยอะแยะ แต่เขาก็มีหัวใจอดทนเพราะเขารักรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย เพราะเขาไม่เคยเห็นรัฐบาลคนไหนทำเพื่อชาวนาเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องครับ เขาอดทน เขายังด่าด้วยซ้ำไปว่าถ้าไอ้เฮียสุเทพไม่ไปปิดโน่นปิดนี่ป่านนี้เขาได้ตังค์ไปแล้วใช่ไม่ใช่ เอาชาวนามาหากินทางการเมือง ก็มันประกาศชัดเจน มันบอกว่าถ้าสู้ในสภาไม่ได้มันก็จะมาสู้ข้างนอกเห็นไหมฮะ มันไม่มีเหตุผลอย่างอื่นเลยนี่คือเรื่องการเมืองผลประโยชน์ชัดๆไม่มีเหตุผลทางอื่นเลย สู้ในสภาไม่ได้มันก็ประกาศมาสู้ข้างนอกสุดท้ายมันก็เดินเกมข้างนอกนี่คือประชาธิปัตย์ มันไม่ใช่กปปสที่มันพูดอย่างเดียว ดังนั้นอย่างที่อาจารย์นิสิตท่านพูดเมื่อกี้นี่ มันสู้ได้มันสู้ มันสู้ไม่ได้มันก็ไม่ลงสู้ ไอ้งวดที่แล้วนี่มันตั้งใจนึกว่ามันโกงชนะได้ที่ไหนได้มันแพ้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยตบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยดิครับ มาเที่ยวนี้พอรู้สู้ไม่ได้มันก็ไม่สู้ มันติดใจกับการปล้นติดใจกับการถูกแต่งตั้งไอ้พวกนี้ลงทุนน้อยแต่หวังกำไรเยอะ นึกว่าประชาชนเขาโง่เขาไม่โง่แล้วครับ นี่คือหัวใจผู้รักประชาธิปไตย ดังนั้นไปเที่ยวนี้ ถ้าเกิดมีการลั่นกลองรบผมอยากจะบอกท่านว่ามีจอบเอาจอบมีเสียมเอาเสียมมีกระทะเอากระทะอย่าไปตัวเปล่าครับพี่น้องครับ เราต้องมีสิ่งป้องกันตัวเรา ฝากบอกตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ ถ้าตำรวจไม่มีปืนก็ไม่ต่างอะไรกับยามใช่ไม่ใช่ มันรู้ว่ามีตำรวจไม่มีปืนมันถึงกล้าบุกตำรวจยิงตำรวจ เราไม่ได้หมายความว่าไอ้ตำรวจเอาปืนไปฆ่าประชาชน แต่ตำรวจเป็นผู้ปกป้องรักษากฎหมายดูแลประชาชน ถ้าตำรวจไปมือเปล่าถือกระบองถือโล่ไปก็ตายเหมือนที่เห็นใช่ไม่ใช่ ดังนั้นถือโอกาสนี้ห่วงใยพี่น้องตำรวจ เจ้านายไม่ให้เอาปืนก็แอบเอาไปใส่กระเป๋าซะ ติดคุกยังมีวันออกตายแล้วตายเลย มันต้องคิดแบบนี้ เพราะพวกนั้นไม่เคารพกฎกติกา เป็นหน้าที่ของบ้านเมืองกฎหมายมันมีอยู่แล้วว่าป้องกันตัวสู้ได้ มันจะออกจากราชการไว้ก่อนสู้ไว้ก่อน ถ้าสู้ไม่ได้ก็ออกมันไป คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ข้าราชการใช่ไม่ใช่ ก็ยังอยู่ได้ใช่ไม่ใช่ ถ้าประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย ต่อให้เป็นอะไรก็ไม่มีค่าใช่ไม่ใช่ เราเป็นคนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะคนบ้านนอกคนอีสานเขาจนเขาลำบากเขายังอยู่ได้ หลายคนบอกว่าจ่าประสิทธิ์ ไม่รักเนื้อสงวนตัวเหรอ นะครับรอให้เป็นสสก่อนได้ไหม ผมบอกว่าถ้ารอเป็นสสถ้าประเทศชาติมันวุ่นวายไม่เป็นประชาธิปไตยสสก็ไม่เป็นช่างหัวแม่งมันช่างมัน ไอ้แค่สสไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขนาดนายกรัฐมนตรีที่มาจากระบอบประชาธิปไตยยังไปไม่ได้ใช่ไม่ใช่ แล้วภาษาอะไรไอ้แค่ตำแหน่งสส ดังนั้นเราต้องการประชาธิปไตยไว้ก่อน ถ้าเราไม่สู้ยุคนี้ อนาคตใครจะสู้ให้ลูกหลานเราเพราะเราลงทุนเดิมพันด้วยชีวิตมาหลายชีวิตแล้วใช่ไม่ใช่ ดังนั้นพรุ่งนี้ไปด้วยกันไม่ไป ไปไม่ไป ตบมือดังๆสองเสียงให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วย เตรียมพร้อมเถอะครับ ไม่ไปไม่ได้แล้วครับ ไม่ไปเดี๋ยวพวกนั้นมันย่ามใจครับ สุเทพอย่าไปให้ค่ามัน มันพูดโกหกตอแหลไปวันๆมันบอกวันนี้ชนะวันโน้นชนะวันโน้นชนะวันนี้ชนะถ้าไม่ชนะจะผูกคอตายไม่เห็นผูกคอตายสักทีไอสัตว์ ด่านายกยิ่งลักษณ์เป็นหมูเป็นหมาเลยไล่ตระกูลชินวัตร ตระกูลชินวัตรก็ไปทำอะไรพดพ่อคนแม่มึงวะ นี่จะเล่าให้ฟัง ไม่ได้บอกว่าโชคดียิงขวัญชัยนะครับ โชคดีที่จับทีมงานมันได้ก่อนไอ้มือปืนยิงนะฮะ เพราะไม่เช่นนั้นนี่มันตั้งเป้าไว้หมดแล้ว แกนนำตายทุกคน มันเริ่มต้นที่อีสาน ตัวไหนดื้อก่อนมันจัดการก่อนเช่นขวัญชัยไพรพนา เพราะเคยด่ามันบนเวที และครั้งหลังประกาศ นะครับสมทบทุนห้าแสนบาทจับไอ้สุเทพใช่ไม่ใช่ โดนเลยครับ รายต่อไปเสร็จจากขวัญชัยคือจ่าประสิทธิ์ ไอ้เฮียจะมายิงกูทำเฮียอะไรวะเนี่ย มันบอกว่าผมปากดี อยู่ในสภาเป็นปัญหากับประชาธิปัตย์ จะมายิงผมทำไมยิงผมผมก็ตายดิฮะ ใช่ไม่ใช่ แต่ โทษทีนะฮะเคยเป็นตำรวจมาครับ ถ้าจะให้ตายขอให้นัดเดียวนะถ้านัดเดียวไม่ตายกูได้สู้แน่ครับ ก็บอกแล้วไงติดคุกยังมีวันออกถ้าตายแล้วไม่มีวันสู้ครับใช่ไม่ใช่ และมันก็จะไล่แกนนำไปทุกๆคน นี่เป็นเวรกรรมของมัน เหมือนที่คุณณัฐวุฒิบอกว่า กรรมที่ทำไว้กับคนเสื้อแดง ไอ้สุเทพกำลังรับกรรม ทหารอย่าไปกลัว เพราะมันชงมากี่ยุคกี่ทีแล้วมันไม่ได้จังหวะสักทีเพราะ ถ้าเล่นบทนี้ประชาชนไม่ยอมมันก็รู้ ดังนั้นไอ้ที่น่ากลัวที่ไว้วางใจไม่ได้คือไอ้องค์กรอิสระ ไอ้สุเทพไอ้กปวสนั่นน่ะแค่หมากรุกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง มันออกมาตีให้เข้าจังหวะแค่นั้นเองให้ได้โอกาสแค่นั้นเอง ทหารก็ไม่ได้จังหวะ พอไม่ได้จังหวะก็ไอ้ทหารเหี้ยทั้งหลายที่เกษียณไปแล้วเห็นไหมล่ะมันออกมาพูดโจมตีทำไมไม่ทำสักทีอย่างงนอย่างนี้ ประยุทธ์ประยุทธ์นี่เขมรพูดไทยยอมพลาดกีตา ประยุทธ์เขาไม่โง่หรอกเขาฉลาดจะตาย เหลือไม่กี่เดือนเขาจะเกษียณแล้ว เขาคิดอยู่แล้วว่าประวัติศาสตร์ปีสี่เก้ามันเป็นบทเรียน ขนาดพลเอกสนธิว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งที่ไหนได้เดินตลาดยังไม่ได้ทุกวันนี้ครับพี่น้องครับ สุดท้ายยังมาลงสมัครสสเลย พอไปเป็นสสยังไม่มีเกียรตินี่ก็โทษทีไม่ได้ดูถูกท่านนะฮะ ไปนั่งจ้องทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะครับไอ้พวกเผด็จการทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นไม่ต้องไปห่วงประยุทธ์ แกไม่ทำหรอก แต่คนอื่นไว้ใจไม่ได้ ไอ้ประเภทไม่ปฏิวัติปฏิวัติไม่ปฏิวัติสุดท้ายถึงเวลามันก็ปฏิวัติทุกที ดังนั้นไม่ต้องไปจ้องที่ประยุทธ์หรอก มันไม่ใช่ ยังชื่นชมวันนั้นแกยังไปเลือกตั้งเลยใช่ไม่ใช่ เออ ผมชอบแกท่านประยุทธ์นี่แต่ก่อนผมเกลียดแกนะ สมัยก่อนนี่ที่อยู่กับสุเทพผมไม่ชอบหรอกแต่เรื่องส่วนตัวไม่มีแต่เราคิดในภาพรวม เอ๊ะทางเดินก็กวนตีนพอแล้วนะฮะ แกเดินอาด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  แต่ทุกวันนี้ผมก็มาชมแกเออแกเป็นนักเลงลูกผู้ชายดีว่ะแกเป็นชายชาติทหารดีว่ะ แกมองใครเนี่ยวัดงับงับนะครับนี่เขาเรียกว่าผู้นำ ไม่พอใจแกก็มับเข้าให้นะครับ ตบมือดังๆให้ประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยครับ ผมชอบแกแหละ เพราะแกบอกว่าไม่ปฏิวัติไม่ปฏิวัติ แกไม่ทำ คนเราเมื่อมีความสำนึกมีจิตสำนึกถึงประชาชนประเทศชาติหัวใจประชาธิปไตยคือพวกเดียวกับเรา และคนหนึ่งที่อดชื่นชมไม่ได้คือธาริศเพ็งดิต โอ้ยสมัยนั้นนี่เรานี่จะกินจะตายกับไอ้โอ้โหโทษที แต่ตอนนี้เขาก็ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาใช่ไม่ใช่ ตบมือดังๆให้กับธาริศเพ็งดิตหน่อยครับ และที่ขาดไม่ได้ ทหารแตงโม ทหารประชาธิปไตยก็มีเยอะ เดี๋ยวนี้นี่เตรียมแล้ว นะครับส่งเมียมาเป็นสายลับที่เสื้อแดงแล้ว ตบมือดังๆให้เมียทหารที่นั่งอยู่ข้างหน้าหน่อย ฝากบอกเมียทหารด้วยไปบอกสามีด้วย ถ้ามีคำสั่งปฏิวัติเมื่อไหร่นะบังคับผัวที่บ้านให้รีบบอกและรายงานมาด่วนเลยเนอะ เออ นะครับถ้ามันไม่บอกก็อย่าให้นอนด้วยนะคืนนั้นนะ เอ้า มันจะใหญ่ไปกว่าเมียได้ไงทหารใช่ไม่ใช่ เออนะครับพอรู้ว่าทหารออกพรึบ วิธีการป้องกันรถถังไม่ยากครับโบกรถข้างหน้าขวางไว้มันจะไปไหนถูกใช่ไม่ใช่ เออไปขวางไว้สักห้าสิบคันร้อยคันให้มันติด ทหารจากต่างจังหวัดมันก็เข้าไม่ได้ มันก็เหลือไม่กี่คน มันก็ไปไม่ได้มันก็จบ และไอ้รถถังนี่มันแพ้ผ้าถุงครับ ถอดผ้าถุงนี่ไปอุดรูนะฮะ หยุดจบยิงไม่ออก โบราณเขาว่า และสำคัญที่สุดพวกผู้หญิงนี่สุดยอดมากวิ่งปีนรถถังแล้วก็เปิดแล้วก็คว้าคอเคลี้ยงออกมาครับ มันไม่มีใครขับจบ รถถังมันยิงไปข้างหน้าเราก็วนข้างหลังเวลามันหมุนเราก็วิ่งหมุนตามมันอย่างเงี้ย หลายคนพรับเดียวขึ้นพรึบเหมือนมดแดงตอมเลยใช่ไหมฮะ มันก็หยุดงวดที่แล้วยังมีคนทำเลยตบมือได้ไงของคนแสดงหน่อยครับ สุดยอด ความจริงอยากจะคุยเยอะๆแต่มีศิลปินรออยู่ วันนี้มาบอกท่านว่าเรายังอยู่จ่าประสิทธิ์ยังอยู่ขอโทษทีหลายคนถามหาว่าจ่าประสิทธิ์หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนครับ ไปลงพื้นที่ไปทำหน้าที่ไปรักษาประชาธิปไตย เพราะอยากชนะการเลือกตั้งอยากมาทำหน้าที่แทนท่าน งวดที่แล้วก็ได้ไปเป็นสส ก็ยังพอใช้ได้กวนตีนพวกมันอยู่ หลายคนก็บอกว่าจ่าประสิทธิ์ไม่น่ายกรองเท้าเลยแต่มานึกถึงสถานการณ์อย่างนี้น่าจะเอารองเท้ายัดปากแม่งให้ตายไปหมดเลยประชาธิปัตย์นะนะ หลายคนมาเสียดายที่หลังบอกจ่าประสิทธิ์ไม่น่าแค่ยกเลยน่าจะเฟี้ยงน่าจะยัด มันผิดคน บีบคอก็ผิดคนกระชากลากแขนก็ผิดคนต่อยก็ผิดคนถ้าต่อยตาประสิทธิ์แหมโว้ยลองบีบคอจ่าประสิทธิ์แอนตาซินจ่ายแน่เข็มละห้าร้อย ไอ้พวกนี้ต้องเล่นบทนี้เห็นไหมมันสู้ในสภาไม่ได้มันก็มาเล่นข้างนอก นี่สันดานประชาธิปัตย์ล้วนๆครับ ผมไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนไม่เคยเล่นการเมืองแต่พอไปอยู่ในสภาแล้วแม่โว้ย เหี้ยทุกตัวครับ ยังนึกในใจเลยนะครับถ้าเขารับรองเที่ยวนี้เข้ามาในสภาไม่รู้จะทะเลาะกับใครวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นประเทศประชาธิปไตยเนาะ เป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนไปทำหน้าที่ในสภาแก้กฎหมายอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง แล้วจะเป็นสสไปทำไมใช่ไหมครับ ไอ้ที่พวกมันละแก้เอาแก้เอาแก้เอา นี่แก้เขตพื้นที่ของผมเนี่ยตอนผมเป็นสสวิ่งงานศพเผาบ่ายโมงพร้อมกันแถวบ้านนอกฮะ นอนศรีขอรภูมิสังขะศรีนรงค์ลำดวนห่างกันร่วมร้อยกิโล วันหนึ่งตายสิบกว่าศพจ่าประสิทธิ์นี่ล้อหมุนแทบไม่ทันเลยฮะ แก้พื้นที่เสียผลประโยชน์แก้เพื่อชนะพรรคเพื่อไทยเพื่อชนะทักษิณสุดท้ายแพ้ทักษิณครับ พูดไปก็ใช้เวลาเยอะ อย่าเพิ่งนอนเด้อ ถ้านอนแล้วเดี๋ยวศิลปินไม่มีเพื่อน ตบมือดังๆให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนกัน พรุ่งนี้ไปด้วยกัน แล้วเราไปเจอกันที่ขอนแก่นที่นั่นแหละมาฮือมาเลยไม่ต้องห่วง นะครับ แต่ถ้าพวกนั้นนี่จัดการอะไรพวกเราก็พรึบไปเลย ตบมือดังๆให้กับกปวสนะฮะ ฮะกปกปสไม่ใช่กปปสกวปพูดผิด เออตบมือให้เพื่อนเราหน่อย วันก่อนไปปิดปปชนะครับ เขาไม่ให้เข้าก็ปีนไปสองคน เขาจับไว้สองคนที่นี่ได้เรื่องเลยฮะ ต่อรองกันใหญ่เลยมึงจะปล่อยไม่ปล่อยมึงไม่ปล่อยกูปิดล็อกโบกปูนเดียวนี้แหละครับ ขู่กันอยู่นั่นแหละถ้ามึงไม่ปล่อยกูจะเอารถแทรกเตอร์มาดันประตูดีเลยแหละครับสุดท้ายเขาก็ปล่อยมาครับตบมือดังๆให้พวกเราหน่อย เป็นกำลังใจกันยังสู้อยู่ มันต้องเกลือจิ้มเกลือแบบนี้แหละใช่ไม่ใช่ มีอย่างที่ไหนไปปิดทำเนียบโบกปูนไหนบ้า นี่ถ้าเป็นต่างประเทศเขายิงตายไปหมดแล้ว ประเทศไทยยิ่งลักษณ์ใจดี โอ้น่ารักมากแม่ประคุณเอ้ย ถ้าเป็นจ่าประสิทธิ์มาถึงสามวันหรอยสุเทพตายไปแล้ว พูดดังๆอย่างนี้มันฟังอยู่เผลอๆผมตายก่อนเด้อพรุ่งนี้ ไม่มีปัญหา ก็สั่งลูกไว้แล้วมีลูกสาวคนเดียวบอกแล้วถ้าพ่อตายไม่ต้องห่วงนะครับ มีนาไว้ให้แล้วสิบห้าไร่หากินเอาเองเถอะ ลูกสาวบอกว่าพ่อหนูจะทำนาเป็นเหรอหนูไม่เคยทำนาทำไปเถอะลูก ข้าวเดี๋ยวนี้มันเกิดง่ายจะตายไปแค่กำหวานหวานมันก็เกิดแล้ว ใช่ไหม ขนาดรถเหยียบพวกเราทั้งถอนทั้งเตะทั้งกระทืบเฟี้ยงไปมันยังเกิดเลยลูก ทำนาทำง่ายเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเครื่องจักรสบาย ส่วนพ่อถ้าตายไปไอ้สุเทพกูบีบคอมึงแน่มึงไม่ต้องห่วงหรอกกูจะหลอกแม่งทั้งชาติ ไม่เอามันไว้หรอก เอาไว้กันหนักแผ่นดินไอ้นี่ น่าชื่นชมนายกยิ่งลักษณ์ บอกว่าจะขอสู้ ในสนามประชาธิปไตยจนเสียชีวิตจนยอมตายในประชาธิปไตยตบมือดังๆให้กับนายกของเราหน่อย แม่ ถ้าเป็นชายชาติทหารนี่เขาบอกว่านักรบแท้ๆเลยใช่ไหมครับ ยอมสู้ เพื่อประชาธิปไตย ยอมตายเพื่อประชาธิปไตย นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับหัวใจแกร่งแน่นอนท่านไม่ต้องห่วง สำหรับพี่น้องแล้วก็ยิ่งกว่านั้นอีกอ่ะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับนี่จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ นะครับขอบคุณหัวใจแกร่งจริงๆเลย หลายคนนี่นั่งก็เป็นกำลังใจกัน นะครับไม่ยอมหลับยอมนอนมีความสุข นี่ถ้าจ้างมาบัดนี้รับตังค์กลับบ้านแล้วนี่ไม่มีจ้างอยู่เลยอยู่ยาว นี่พี่คนนี้มาทุกเที่ยวนะฮะ แกมาแบกขอนขอนแก่นอยู่ที่หัวนี่วันนี้สงสัยจะหนักเลยวางหน่อยไม่เป็นไรนะแม่นะ ฮะ บังข้างหลังเหรอวันๆก็อยู่ข้างล่างนะนี่ฮะมาอยู่ข้างหน้าก็บังเขาดิ นะครับน่ารักมากโอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับเป็นกำลังใจกันนี่ผมชื่นชมท่านทั้งหลาย ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ท่านนะครับก็ขออนุญาตก้มกราบเป็นการขอบคุณแล้วกันขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับ